น้องแพรพัชทายาทคนเดียวปอปุณณวี ไม่กล้าออกทีวีลูกสาวอยากเป็นผู้ชายยลโฉมน้องแพรพัชทายาทปอปุณยวีหลังแต่งข้าราชการยศใหญ่ เรียกว่าเป็นพิธีกรผู้ประกาศข่าวสาวคนเก่งปอปุณยวีที่ปัจจุบันยังทำหน้าที่คุณแม่ให้น้องแพรพัชลูกสาวสุดที่รักของเธอและควบคู่งานประจำทำพิธีกรผู้ประกาศไปด้วยเรียกว่าทำทั้งสองอย่างอย่างได้ดีไม่แพ้กันอีกทั้งยังทำหน้าที่ภรรยาดูแลสามีอย่างเล็กสุรเมธได้อย่างดีเยี่ยมลูกสาวมาบอกว่าอยากเป็นผู้ชายตอนเลี้ยงเขาเป็นเด็กผู้หญิงปกติสไตล์เราคือแต่งตัวห้าวๆอะไรแบบนี้แต่พอสัก10 ขวบเขาอยากตัดสั้นเราก็อ้างกฎระเบียบของโรงเรียนแต่มีน้องคนนึงเขาตัดผมสั้นแบบเด็กผู้ชายเขาก็ให้เราดูแล้วเราคิดว่าเขาคงอยากตัดจริงๆเป็นความสุขของเขางั้นก็ไปตัดจากผมยาวเป็นผมสั้นเขาบอกคุณแม่ไม่ต้องตัดสั้นแบบเด็กผู้ชายเจอกันครึ่งทางกำลังดีพอตัดสั้นเขาก็ยิ้มเราก็แซวลูกลูกเป็นหรือเปล่าเขาบอกไม่ได้เป็นลูกเป็นผู้ชายเขาแต่งตัวห้าวๆแบบเด็กผู้ชายเราก็ไม่เป็นอะไรเปิดกว้างเปิดกว้างทางนี้ลูกฉันอยากเป็นอะไรก็ได้เคยถามลูกแล้วเขาบอกว่าแม่คิดมากทำไมไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็เป็นลูกแม่คำพูดนี้เราจบเลยนะโอเคจริงก็เลี้ยงดูแบบอยากซื้อเสื้อผ้าเท่ๆช่วงนั้นอยากตัดยาวอยากตัดสั้นจากนั้น 1-2 ปีเริ่มไม่อยากตัดแต่ยังมีความห้าวอยู่เราก็ย้อนบอกว่าไหนอยากเป็นผู้ชายลูกสาวไม่ยอมไปออกรายการเพราะมีปมในใจที่แม่บอกว่าน่าจะเป็นสาวหล่อช่วงหนึ่งที่เขาตัดผมสั้นไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเราก็เข้าใจกัน